ยินดีต้อนรับกันดูเข้าสู่อารีนานะครับในคู่ของอินโดนีเซียกับประเทศไทยในเกมแรกพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go โอ้โห มากันแล้วมากันแล้วนะอ่ะต้องไงวันนี้ทุกคน เดือดแน่นอนเอ้าหัวใจเข้ามาฝากกดหัวใจกันด้วยมาดูว่าประเทศไทยกับอินโด ใครจะตึงกว่าในเกมนี้ประเทศไทยพิมพ์ประเทศไทยนะครับโอ้โหหน้าไหลบอกไม่ละเอียงนะ สามศูนย์นะตาแรกนะประเทศไทยกับอินโดนีเซียครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูว่าในเกมนี้ในฝั่งของประเทศไทยมีใครกันเข้ามาบ้างนะครับ line up ในฝั่งประเทศไทยครับมีหน้าของเนี่ยเทเลอร์ครับผู้ขอบคุณครับของขวัญเนี่ยตอนนี้มากันอย่างต่อเนื่องนะเอ้าใครเชียร์ไทยธงไทยหน่อยเดี๋ยวเป็นกำลังใจกับประเทศไทยหน่อยเว้ย ในเกมนี้ฝั่งของประเทศไทยครับมี หน้าของอ่าเทเลอร์ใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะ <laughs> อ่านถูกก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยจาก S เอส เอ็น พี นะไทเลอร์ทเลอร์เออเนี่ย <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ในคนที่สองครับเลสเบเบตครับ เอส เอ็น พี นะครับลูคัสจาก เอส เอ็น พี ครับโอ้เนี่ยกิฟต์จาก เอส เอ็น พี และโอกาสุจาก เอส เอ็น พี โอ้ยนี่ประเทศไทยมากันทั้งตี้เลยครับเนี่ย โอ้โหประเทศไทยครับเอ้าวันนี้เนี่ย เอส เอ็น พี เนี่ยครับตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยครับเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยอินโดนีเซียมีหน้าของเกตไฟครับ ไอ เอ็น นะครับ อาร์ คิว นะครับ อาร์ บี ซี นะครับ Just No Limit ครับแล้วก็ Price นะครับเมื่อห้าเนี่ยในฝั่งของประเทศไทยแบนเฟย่าครับแล้วก็แบนตัวอย่างเฟดลินออกไปครับส่วนอินโดนีเซียครับแบนเป็นไมโนทอร์นะครับแล้วก็แบนเป็นบาลาครับโอ้โหดาปิกมาตึงเลยครับประเทศไทยครับเป็นแองเจล่าครับพร้อมกับตัวอย่างเวลนะครับมอสโคฟครับในเกมนี้ของประเทศไทยนะครับส่วนในฝั่งของอินโดนีเซียครับมีเป็นแฟนนีเดี๋ยวแฟนนีฮาริสนะครับแกนฮาริสโกเลนแน่นอนครับตามมาด้วยตัวอย่างฟอร์ลินนะครับเป็นโลมิงพร้อมกับอีกพีอย่างชูครับอินโดนีเซียเปิดชูมาเล่นเกมนี้ Just No Limit นะครับตัวตึงตัวก๊อตเนี่ยบอกเลยตัวตึงตัวก๊อตนะของอินโดนีเซียนะครับ ใครจะไหว ใครจะไหวกว่านี้ต้องดูการไทยจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับเป็นระบบทีมมาเลยครับประเทศไทยครับจาก เอส เอ็น พี นะเป็นกำลังใจกับ เอส เอ็น พี ด้วยตัวแทนจากประเทศไทยเดี๋ยวแล้วก็ประเทศไทยเลือกมาเป็นคาลีครับพร้อมกับอักไคส่วนในตัวสุดท้ายของอินโดนีเซียครับลัวอี้ครับแต่ต้องระวังแฟนนีดีๆครับเพราะแฟนนีบอกเลยว่าสามร้อยกว่าดาว โหดมากนะครับแฟนนีตัวนี้โหดจริงนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็เลือกฮีโร่ครบแล้วครับในฝั่งของอินโดนีเซียก็ครบเหมือนกันนะครับเข้ามาก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดหนึ่งแชร์นะคนละแชร์นะใครที่ยังไม่แชร์ฝากแชร์หน่อยใครเชียร์ประเทศไทยรบกวนช่วยกันแชร์ออกไปและธงไทยอยู่บนแคปชั่นนะฮะใครเชียร์ไทยธงไทยอยู่บนแคปชั่นใครเชียร์อินโดก็ธงอินโดอยู่บนแคปชั่นนะครับกระจายข่าวสารเกม Mobile Legends ไปนะครับถ้าทุกคนช่วยกันแชร์คนก็จะมาเล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะในปีนี้ประเทศไทยนะครับ Mobile Legends บูมมากนะครับเอ้า มาในเกมนี้ครับในเกมของประเทศไทยกับอินโดนีเซียประเทศไทยเป็นทีมที่อยู่ฝั่งสีน้ำเงินครับจะไหวกับในฝั่งของอินโดนีเซียไหมอินโดนีเซียอยู่ในฝั่งสีแดงนะครับ โอ้โหเห็น line up แล้วมีเวลด้วยนะครับ Windstorm ครับทีเด็ดของเวลเลยเดี๋ยวการเปิด Windstorm ใน teamfight นี่ damage เวทแรงพอสมควรแล้วก็มี skill ซี ซี ด้วยนะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าหัวใจบ้า เอาครับตัดเข้าสู่สนามอารีนาครับประเทศไทยกับอินโดนีเซียมาแล้ว มาดู line up ในฝั่งของประเทศไทยกันหน่อยครับประเทศไทยครับขาลีครับเวลครับอัคไคเนี่ยแล้วก็มีด้วยแองเจล่าครับด้านบนเป็นบอสโคฟครับส่วนเนี่ยในเกมนี้บอกเลยว่าประเทศไทยปวดป่ามา first blood แรกไม่ถึงหนึ่งนาทีเสียฟอร์ลินโอ้เปิดเกมบวกตั้งแต่ต้นเลยครับในฝั่งประเทศไทยครับอินโดนีเซียลุยอีเลนกลางครับแฟนนีเข้าไปเจอ damage อันมหาศาลแล้วไม่ต้องเล่นประเทศไทยบอกคาลีจัดให้ส่งแฟนนีกับบอลดิ ชูเล่นกับตัวอย่างเวล flicker โยกเข้าไปเสียตัวอย่างเวลครับโอ้ ไอ เอ็น เอ็น ครับมาตัดได้ครับชู offlane ครับตรงกลางลุยอี้ครับในป่าเป็นแฟนนีลมมิ่งเป็นฟอร์ลินและเลนทองเป็นตัวอย่างฮารินครับ แหมโอแกสสู้ครับเล่นเป็นตัวอย่างมอสโคครับ เคลียร์ creep แล้วก็พยายามที่จะตัดนะครับ ตัวอย่างฟอร์ลินครับ เค เอช พี เบิร์ด เอช พี ฟอร์ลินไปได้พอสมควรครับ เลสเบเบ้ครับวันนี้เล่นเป็นตัวอย่างเวลครับเล่นกัน ตรงนั้นมีป่าครับอาคายครับโอ้ยจะล่านี่สิงห์ใครมันแน่ครับแล้วด้านบนโดนมอสโคปาเข้าไปครับจัสโดลิเบียสครับยืนเลนยังดีอยู่โอ้โหแล้วฟอร์ลินไปเจอแองเจล่าศึกโลมิงแต่ดูครับมีฮาริสไปเติม damage ต้องยอม flicker ลอดออกมาครับประเทศไทย อาลีตรงกลางครับเด็กไทยเอาเรื่องพอสมควรครับและนี่ครับ ลัวอีของอินโดนีเซียต้องรีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์เพื่อไปเล่นช่วยแฟนนีแล้วแฟนนีไปโดน damage อย่างคาลีอีกแล้วครับ โอ้พายุทะเลทรายครับพายุครับผงม่วงฮะนี่ครับ คาลีดเคลียร์เลนล่างครับโอ้ Sandstorm ครับอันนี้เป็น skill ของคาลีดครับ รอเลเวลสี่ครับด้านบนก็โดนกดไม่พักครับ อาจจะเห็นเกมเซอร์ไพรส์ของทางด้านของอินโดนีเซียเยอะขึ้นเพราะมีตัวอย่างลุยครับ teleport ได้ครับ โอ้คาลีดเข้มจัดนะประเทศไทย ขี่ Sand Walk ครับพร้อมกับ Quicksand Guard ครับ heal เอช พี ก่อนเลยครับส่งลูคัสเข้าไปป่วน blue buff ในฝั่งของอินโดนีเซียแฟนนี้ไม่น่าจะได้ blue ครับโอ้และคลิปไฟครับโดนครับโดนวิวแม่โดน Windstorm ครับเจ็บหนักและหายไปเลยครับ trade blue buff ออกไปได้ครับสามคนยังเดินเกมได้ดีอยู่ครับเกมนี้ครับในฝั่งของประเทศไทย เอส เอ็น พี ฟอรินเดินโลมปวดหัวเลยครับโอ้โหวินโบกับวินสตอมนี่โดน combo ของ เวลเข้าไปนี่รอดยากมากครับเพราะว่า คือวินโบเนี่ยมันทำให้ยกได้ครับแล้วมันมีซีซีครับ ทำให้เสียการทรงตัวครับแล้ววินสตอมตามน้ำนี่โดนไปครึ่งหลอดแน่นอนครับ damage เบลลี่แรงอยู่แล้วด้วยครับแล้วส่วนอินโดนีเซียนี่เล่นกันวุ่นวายไปหมดแล้วครับต้องรีบ gank เลยครับในเลนทองครับมอสโคปโดนกดด้วยยังฮาริสครับ มีชาแมนฟอร์สด้วยครับโอ้โหแล้วมาแล้วครับเยอะด้วยครับโดน skill เข้าไป ต้องรีบ skill หลบออกมาครับมอสโกครับชูเข้าไปเตะครับน่าจะโดน The Way of Dragon ครับโดน Sandstorm ครับดีแล้วดีเซิร์ตเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหดีเซิร์ตทอโดแรงครับแฟนนีทอโดไซด์เข้าไปครับแล้วโดนเสียคืนเหมือนกันประเทศไทยกับอินโดนีเซียยังบวกกันที่เลนกลางครับใครยังทำอะไรไม่ได้ สามนาทีที่การเงินประเทศไทยยังสูสีกับอินโดนีเซียครับแต่ score kill นำห่างไปหกต่อสามครับ Just No Limit โดนปิดด้านหลังครับ Heavy Spin ครับแล้วไม่รู้กันแต่ว่ายังดีที่ออกมาได้ฮาริสสไลด์ออกมาเปิดชาแมนฟอร์สลอดมาลัวอี้ teleport ด้านหลังครับแล้วโดนครับวินโบทำอะไรฟอรินไม่ได้อินโดปิดด้านหลังมาต่อครับโอเกสุโลจัดเดียว ระวังหยินหยางของโวระวังหยินหยางของลัวอี้ครับเพราะลัวอี้นี่แรงครับ เป็นฮีโร่ที่ combo damage เวทแรงพอสมควรนะครับในเกมนี้ครับในฝั่งของอินโดนีเซียครับ ใครเข้าไปเปิดป่า อีกแล้วครับไม่ให้แฟนนีได้เล่นเนี่ยนี่ครับเล่นยากครับแฟนนี ต้องไปฟาร์มป่าของประเทศไทยครับอาไคป่วนจริงครับแล้วฟอร์ลินไปเช็คครับมีตัวอย่างคาลีดครับเวลรอ standby Spear of Destruction มามอสโคบมาหรือเปล่าไม่รู้แต่แฟนนีทอโดไซแล้วขโมยบูมาไปได้กลายเป็นเกม trade ของอินโดนีเซียครับโอ้แล้วไปเสียให้กับชูครับคาลีดครับ ผู้แฟนนีก็ยังกลับมาเอาบูได้ครับขนาดโดนปวดขนาดนี้ครับนี่ครับผู้เล่นสามร้อยดาวครับ โหดเกินครับ แผ่นนี้แก้เกมอยู่ครับตรงกลางมา Heavy Spin ครับเอามาพลาดไปครับติดบั๊กกับ barrier เสียกับลัวอี้อาไคเล่นต่อครับโดนอาริสเปิดชาแมนฟอร์สแล้ว stun ครับจากเลิฟเวฟแองเจล่ากับอาไคแผ่นนี้เก็บหมอดโคบได้ที่เลนบนครับอูแต่ดูครับฮาริสยังรอดครับจัดสโนริบิเดียว เปิดเล่นต่อครับประเทศไทย ทีมงานจาก เอส เอ็น พี ครับจะไหวกับอินโดหรือเปล่าครับนี่ครับเริ่มมาเหมือนกันครับอินโดการเงินไม่ได้ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ครับดูครับดับเป็นยังไงครับตรงนี้เหลือแค่ไข่โดนทอโดไซครับนี่ครับถึง Steel Cable เล่นกับประเทศไทยเสียให้กับแฟนนีก็โดยเสียครับผู้ Spear Reduction ไม่โดนครับหลีคอใส่ประเทศไทยลงยาวๆครับฟิกเกอร์โยกมา The Way of Dragon แต่ว่าวินโบไปช่วยเหลือไว้ทันฟิกเกอร์โยกมาลุย combo หยินหยางเก็บตัวใหญ่จะล่าไว้ได้แล้วโดนมอสโคบ damage ตีเก็บชูสไลด์มาชาแมนฟอร์สของฮาริสเก็บเวลไป ห้านาทีอินโดนีเซียจะเอาคืนครับแล้วโดน Sandstorm มาหน้าหายเลยครับพูดแล้วลุยโดนหนักจัดเดียว เสียลุยกับประเทศไทยครับ โอ้ใครเชียร์ไทยครับประเทศไทยครับธงไทยครับใครเชียร์ธงประเทศไทยครับแล้วโดน stun จากหมอเดียวฟอรินไม่สามารถไปต่อได้ครับกลับไปนอนบ่อครับตรงกลาง wave ยังไม่ขึ้นเดี๋ยว โอ้โดนป่วนป่าขนาดนี้ครับแฟนนี้ยังเล่นได้แล้วอาคายครับ Heavy Spin ครับพร้อมกับฮาสการของไอ้กล้ามี teleport จากโลอี้รอมาเติมครับดีเซอร์ทอร์โดของคาลิดเกาะกลุ่มกันไว้ครับประเทศไทย นี่ครับแฟนนี้แก้เกมเก่งมากครับอินโดนีเซียครับดูครับคือไม่ได้ buff ตัวเองก็ไปขโมย buff ของประเทศไทยแล้วไล่เลยครับประเทศไทยจะต้องจับตัวอย่างแฟนนี้ได้หมอดโคบเข้าไปปาแต่ไม่ติด stun รอดอย่างปาฏิหาริย์ครับโอ้โหตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยครับขอขอบคุณคนที่ส่งขวัญมาสนับสนุนด้วยยังไงก็มามันมาม่วนกันในเกมนี้ครับหกนาทีเด็กไทยกับเด็กอินโดนีเซีย ประเทศไทยเปิดเต่าครับโดน Sandstorm เข้าไปครับแล้วพร้อมกับ Desert Tornado จากคาลีดครับมีผู้เล่นของอินโดนีเซียนั้นแฟนในทอร์โดไซกับดาวของเคเบิลเซลกัดชอเก็บตัวคาลีดออกไปมอสครบ damage ด้านหลังครับเสียเต่าให้กับประเทศไทยครับแล้วชอแมนฟอร์สโดนวินบอลมี Windstorm อยู่แต่ยังไม่ใช้แต่โดนชาวแมนฟอร์สต่อครับจับโนลิมิต โอ้โหกล้าเล่นจัดครับอินโดนีเซียครับแต่ว่าประเทศไทยก็เปิดเกมไวสู้กับอินโดนีเซียเหมือนกันเดียว wave กลางกำลังจะชนครับเมมี teleport ครับลัวอีมาพร้อมหรือเปล่าตรงนี้ Heavy Spin รอโดนมอสโคเข้าไป Spear of Destruction แฟนนี้ดึงเคเบิลซิลแล้วเมกาลาฮาสการช่วยและสวยจัดครับประเทศไทยใครเก็บแฟนนี้ออกไป Windstorm พร้อมกับวินโบคอมโบคอมจอยครับอันเจล่าลัสดาเบเก็บโลอีเอาไว้ได้เด็กไทยกับเด็กอินโดนีเซียเดือดจริงๆวันนี้โอ้โหเดือดจัดเลยแต่แฟนนี้โคตรตึงครับ โอ้โหแฟนนี้อย่างตึงครับ แฟนนี้เจออาไคกับมอสโคไปก็เล่นยากครับแล้วเข้าไป fight กันที่หน้า blue buff Sandstorm ไม่โดนครับดีเซอร์โดตามน้ำฟอรินกอสบูมคอยฮิวให้ครับผู้เล่นของอินโดนีเซีย แม่ชาแมนฟอสนี่ไล่ยาวๆครับฮาริสครับอาไคยังไม่อยู่ที่จะป่วนป่าครับประเทศไทยเลือกที่จะป่วนอินโดนีเซียครับอินโดบอกป่วนเยอะเกินไปหรือเปล่าไอ้น้องวินโบสวนมา Spear of Destruction ไม่ได้ครับแล้วเสีย blue buff ไปกับประเทศไทย โอ้แฟนนีเองก็พยายามที่จะกลับไปครับแต่กลับไม่ทันอะไรครับแต่ดูครับ wave สองโดนโถมครับอินโดนีเซียเลือกเล่นกับประเทศไทยโลจัดกับอาไคครับโดนทอโดไซกับพันโทอัดใส่หน้าไปแฟนนีทอโดไซแล้วเป็นซิลเกเบิลของแฟนนีเก็บอาไคออกไป ขาลีดเขาเตะแท็กเก็บแฟนนีไปได้ครับควิกแซนการเติมเอพีรัวๆแต่อินโดนีเซียกลับมา comeback อีกแล้วครับอู้แก้เกมเก่งมากครับอินโดนีเซียครับมอสโคบมีแองเจล่าแล้วป่าห่อเข้าไปครับไม่มีติด stun แล้วชูน่าจะตั้งรับได้ครับต้องระวัง The Way of Dragon ติดอยู่ในวงล้อมดีเซอร์ทโรของคาลินเขาได้ไทยเก็บดาวโลอยู่ไปได้มอสโคบใช้พลังตรงนี้เคลียร์ตัวอย่างฟอร์ลินรีคอกลับไม่ทัน The Way of Dragon เตะ damage ทิ้งออกไปครับประเทศอินโดนีเซียประเทศไทยเข้าไปเหวี่ยงมาโดนดีเซอร์ทโรครับเข้าไปเสียกับคาลินด้านบนมอสโคบโดนแฟนตีแล้วเป็น triple kill จากคาลินของประเทศไทย โอ้โหบางนะคาลีดแล้วทำได้ดีเลยครับเกมนี้ของประเทศไทยครับ โอ้โหควิกแซนการ์ดมาเหมือนกัน ตัวนี้ damage แรงมากครับคาลีเดียว โอ้เกมแรกยังเดือดเลยครับเพราะอินโดก็ตึงครับคืออินโดระดับสามร้อยดาวครับตอนนี้ครับ นี่ครับแฟนนี่ครับตัวแบกของทีมครับ โอ้แต่ว่าตัดมาฝั่งประเทศไทยนี่ต้องชื่นชมตัวอย่างคาลีเลยครับโอ้พายุทรายนี่อันตรายมากครับ เลือกที่จะโซนบริเวณหลอดครับประเทศไทยครับส่งใครไปกวนใจก่อนเลยครับอู้แต่ใครไปโดนก่อนก็ไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะว่าใครเป็นตัว jungle ที่ต้องคอยกดตัวอย่างหลอดครับแล้ว ultimate skill ของแองเจล่ามาพร้อมกับ Spear of Destruction แล้วโดนครับโอ้ยแล้ว Sandstorm ของคาริดกับโดนบอลออกไปยังไม่ได้ตรงนี้โดยเสียแฟนนี้ปล่อยเพื่อนเล่นเยอะเกินไปครับนี่ครับเสียตัวอย่างแฟนนี้ที่คอยทำ damage ล้วงตัวบางๆครับ ไม่มีแฟนนี้ก็เล่นยากพอสมควรครับอินโดนีเซียครับ โอ้ได้เปรียบในการ fight เข้าหลอดทันทีครับเกมนี้ของประเทศไทยครับ ตียาวๆครับ โอ้จะเอาหลอดให้ได้ครับนี่ครับแล้วจบไปเลยครับเสียหลอดให้กับประเทศไทยครับแล้วดูว่าก้าวที่ตรงนี้ประเทศไทยจะขึ้นพร้อมหลอดและจะจบอินโดนีเซียหรือเปล่าครับ โอ้แฟนนี้ตอนนี้โดนป่วน buff หนักมากครับแล้วเกมตามด้วยครับสิ่งที่ทำได้คือต้องเคลียร์เลนครับแล้วแฟนนี้เข้าไปคัตโทกับทอโดไซครับไล่ปาดใส่แองเจล่าแล้วหนีไม่น่าทันครับอุ้ยไหวหรือเปล่ากิฟจากทางด้านของ เอส เอ็น พี ฮาริทอโดไซครับเบรกไม่ให้แฟนนี้เข้าไปล้วงผู้เล่นของประเทศไทยครับ
Ulti hazır değil.
โอ้ต้อง recall กลับเลยครับแองเจล่าครับคือโผล่ไม่ได้ครับถ้าเกิดแองเจล่าไปอยู่ในระยะที่แฟนนี้เห็นครับอาจจะโดนได้ครับแล้ว The Way of Dragon ใส่มอสโคปฮาร์สการ์ดของแองเจล่าหลวงพี่แองช่วยชีวิตแล้วโดนเขาเตยแท็กหรือเปล่า ไอ เอ็น เอ็น ไม่รอดเสียกับมอสโคปเก็บตัวอย่างชูไปได้ โอ้ประเทศไทยฟอร์มสุดยอดมากครับในวันนี้ครับสิบนาทีการเงิน สามหมื่นสองพัน ต่อ สามหมื่นนะครับ score kill ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ เข้าไปอยู่ในพุ่มครับล้อเล่นครับอ้าวแล้วโดน Heavy Spin พร้อมกับ Sandstorm ไม่มีโอกาสได้โต้กลับครับประเทศไทยทำสวยครับได้ฮาริสครับพร้อม wave ด้านบนเข้าเลยครับ โอ้ตอนนี้ต้องรับให้ได้ครับแฟนนีพยายามที่จะแบกเพื่อนครับแล้วโดนมอสโคบจั่วด้านบนพร้อมหลอดทอโดไซกับซิลเคเบิลแฟนนีใช้พลังตรงนี้เข้าไปสับกัตโทรเวลเคทาวเวอร์ไปได้ใครเก็บโลอี้ไปได้แฟนนีทอโดไซอีกหนึ่งรอบพร้อมกับซิลเคเบิลดึงยาวๆแฟนนีเวอร์เกินไปอินโดแต่ไม่ไหวกับมอสโคบเก็บมาได้แฟนนีไปได้ประเทศไทยกำลังจะปิดเกมอินโดนีเซียเกมนี้ยังไงประเทศไทยจบไป เอส เอ็น พี ชูเก็บตัวอย่างเวลและเรียบร้อยประเทศไทย winner ในเกมแรกครับ Oh my god โคตรโหด แม่หน้าไหลบอกชื่อ clan สุปฏิปันโน <laughs> ใช่ไหมเขาบอกว่าสุปฏิปันโนเดี๋ยวหน้าไหลบอกโอ้ก็เอาเรื่องเลยครับ เอส เอ็น พี ครับถือว่าสุดยอดครับเกมแรกนำไปก่อนนะประเทศไทยโอ้แฟนนีพยายามจะแบกแล้วครับแบกไม่ไหวครับกันบ้านก็กันไม่ได้ครับโอ้สุดจัดนะโดยเฉพาะคาริประเทศไทยนะตอนหลังนี่มอสโคก็ตีเร็วเหมือนกันอ่ะยังไงก็สนับสนุนทีมไทยนะครับ เอส เอ็น พี กันด้วยทุกคนยังไงฝากด้วยนะและนี่คือเกมแรกครับ